สวัสดีค่ะ วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อหาในสาระที่สอง หน้าที่พลเมือง วัฒนธรรม และการดำรงชีวิต เนื้อหาบทเรียนจะประกอบด้วยเรื่องสถานภาพ บทบาท สิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่พลเมือง จุดประสงค์การเรียนรู้ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนจะมีความรู้ ความเข้าใจ สามารถอธิบายและจำแนกสถานภาพ บทบาท สิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่ของพลเมืองได้ และเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของการเป็นพลเมือง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นักเรียนคงเคยเห็นภาพข่าว นักเรียนหนีโรงเรียน ลูกถูกพ่อแม่ทอดทิ้ง ปัญหาเหล่านี้นะคะ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากบุคคลไม่ปฏิบัติตนตามสถานภาพ บทบาท และหน้าที่ของตนเอง ซึ่งผลที่ตามมาก็คือสังคมก็จะวุ่นวาย เดือดร้อน แล้วสถานภาพคืออะไร สถานภาพก็หมายถึงตำแหน่งหรือฐานะของบุคคลที่สังคมกำหนดขึ้น ซึ่งมีความแตกต่างกัน เช่น เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นลูก บุคคลแต่ละบุคคลมีหลายสถานภาพ เช่น มีสถานภาพเป็นแม่ และประกอบอาชีพครู จึงมีสถานภาพเป็นครูด้วย นักเรียนเองก็มีสถานภาพเป็นลูก เป็นหลาน เป็นพี่ เป็นน้อง เมื่อได้ศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียน จึงมีสถานภาพเป็นนักเรียนด้วย สถานภาพแบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง สถานภาพที่ได้โดยกำเนิด สอง สถานภาพที่ได้มาภายหลัง สถานภาพที่ได้แต่กำเนิด เช่น เป็นลูก เป็นหลาน เพศชาย เพศหญิง เชื้อชาติ สัญชาติ สถานภาพที่ได้มาภายหลังจากการศึกษาเล่าเรียน เช่น เป็นนักเรียน นักศึกษา นิสิต สถานภาพที่ได้มาภายหลังจากการประกอบอาชีพ เช่น เป็นหมอ พยาบาล ครู ทหาร ตำรวจ พ่อค้า หรือสถานภาพที่ได้มาภายหลังจากการดำรงตำแหน่งทางการเมือง เช่น เป็นนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี เมื่อคนเรามีหลายสถานภาพ แต่ละสถานภาพก็มีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไป แล้วบทบาทล่ะคะ หมายถึงอะไร บทบาทก็หมายถึงการทำงานตามสถานภาพของบุคคล เช่น บทบาทของนักเรียนก็คือตั้งใจเรียนหนังสือ บทบาทของพยาบาลก็คือดูแลคนไข้ หรือหมอเป็นสถานภาพที่ได้จากการประกอบอาชีพ บทบาทหน้าที่ของหมอก็คือดูแลสุขภาพประชาชน รักษาคนเจ็บป่วย นักเรียนเองมีสถานภาพเป็นนักเรียน บทบาทหน้าที่ของนักเรียนก็คือตั้งใจเรียนหนังสือ มีสถานภาพเป็นผู้พิพากษา บทบาทหน้าที่ก็คือพิจารณาพิพากษาคดีความต่างๆ ให้เป็นไปตามกฎหมาย มีสถานภาพจากการประกอบอาชีพเป็นตำรวจ บทบาทหน้าที่ก็คือดูแลปกป้องประชาชน ดังนั้นบทบาทจึงมีความสำคัญก็คือเป็นสิ่งที่กำหนดความรับผิดชอบของบุคคลที่มีสถานภาพต่างๆในสังคม การปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่จะทำให้สังคมโดยรวมเกิดความสงบสุข ต่อมาเรามาเรียนเรื่องของสิทธิและเสรีภาพกันนะคะ สิทธิหมายถึงอำนาจอันชอบธรรมที่จะกระทำใดๆก็ได้อย่างอิสระโดยได้รับการรับรองจากกฎหมาย เช่น บุคคลที่มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ มีคุณสมบัติถูกต้องตามกฎหมาย มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สิทธิในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย สิทธิในการเข้าร่วมในการอนุรักษ์จารีตประเพณีศิลปวัฒนธรรม สิทธิในการได้รับการคุ้มครองในด้านของเกียรติยศ ชื่อเสียง หรือความเป็นส่วนตัว สิทธิจะได้รับการรักษาพยาบาลจากรัฐ สิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองจากกระบวนการยุติธรรม สิทธิที่จะเสนอเรื่องราวร้องทุกข์ และได้รับการแจ้งผลการพิจารณาภายในเวลาอันรวดเร็ว ดังนั้นสิทธิจึงมีความสำคัญ คือทำให้บุคคลได้รับรู้ถึงสิ่งที่สามารถกระทำได้อย่างอิสระตามที่มีกฎหมายรับรอง บุคคลจึงสามารถใช้อำนาจที่กฎหมายรับรองนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง โดยไม่กระทบกับสิทธิของผู้อื่น เรารู้จักคำว่าสิทธิไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามารู้จักคำว่าเสรีภาพกัน เสรีภาพหมายถึงความเป็นอิสระของบุคคลที่จะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ ภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย เช่น เสรีภาพในการเลือกถิ่นที่อยู่อาศัย เสรีภาพในการเดินทาง เสรีภาพในการนับถือศาสนา เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เสรีภาพจึงมีความสำคัญ เพื่อให้บุคคลสามารถกระทำสิ่งต่างๆได้อย่างเสรี ภายใต้ขอบเขตของกฎหมาย และไม่กระทบต่อเสรีภาพของผู้อื่น ประชาชนทุกคนย่อมได้รับการคุ้มครองในสิทธิและเสรีภาพ ตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติ ทั้งนี้นะคะ เราต้องเคารพและไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของกันและกัน ซึ่งจะส่งผลต่อการอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขในสังคม เราทุกคนไม่ได้มีเพียงแต่สิทธิและเสรีภาพเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีหน้าที่อีกด้วย เมื่อเราได้รับสิทธิและเสรีภาพตามบทบัญญัติของกฎหมาย เราก็ควรปฏิบัติตนตามหน้าที่ของพลเมืองดีด้วยนะคะ โดยการปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ โดยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ซึ่งจะส่งผลดีต่อความมั่นคงและการพัฒนาประเทศ ตลอดทั้งส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หน้าที่ของพลเมืองดีมีหลายประการนะคะ เช่น การรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ผู้มีอายุ สิบแปด ปี มีหน้าที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ผู้ที่มีรายได้ตามที่รัฐกำหนด มีหน้าที่เสียภาษีอากร เพื่อนำเงินมาพัฒนาประเทศ บุคคลแต่ละบุคคลมีหลายสถานภาพนะคะ แต่ละสถานภาพก็มีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไป การปฏิบัติตนตามบทบาทและหน้าที่ได้ถูกต้อง จะทำให้สังคมเป็นระเบียบเรียบร้อย ประชาชนทุกคนมีสิทธิและมีเสรีภาพที่เราจะกระทำใดๆก็ได้ แต่ต้องไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีและไม่ขัดต่อกฎหมาย เรื่องพลเมืองดีของสังคมก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในเนื้อหาถัดไป สวัสดีค่ะ